บ้า มันบ้าไปแล้วร้อนแรงบ้าคลั่งเฟเนบาเช่ภายใต้การทำทีม ชายที่มีชื่อว่า The Special One โชเซ่ มูรินโญ่โคตรสุดโคตรอันตราย เอ็นเนซีปฏิเสธข้อเสนอจากลีกซาอุดิอาระเบียและโรม่าเพื่อย้ายมาเล่นที่เฟเนบาเช่อัมราบัตปฏิเสธข้อเสนอจากแอตเลติโกมาดริดทีมที่ได้เล่นในลาลิกาสเปน และได้ไปแชมเปี้ยนลีกเพื่อย้ายมาเฟเนบาเช่ฟิลิปคอสตินปฏิเสธข้อเสนอจากกาลาตาสลายและเลือกย้ายมาเฟเนบาเช่แทนแซงแม็กซิแมงเลือกย้ายมาเฟเนบาเช่แทนที่เขาจะรับค่าเหนื่อยหลายแสนล้านยูโรต่อสัปดาห์ที่ลีกซาอุดิอาระเบีย เฟร็ดยิงแฮตทริกครั้งแรกในอาชีพนักฟุตบอล เชโก้ยิงไปแล้ว 4 ประตู 1 แอสซิสต์จากการลงเล่น 4 เกมในลีกฤดูกาลนี้ และณเวลานี้เฟเนบาเช่หลังจ่าฝูงของลีกตุรกีซุปเปอร์ลีกทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นหลังจากการมาของชายที่มีชื่อว่า The Special One โชเซ่ มูรินโญ่มันเป็นอะไรที่บ้าคลั่งร้อนแรงกับลีกที่แฟนบอลมี passion กับทีมที่ตัวเองรักแบบสุดๆ โคตรสุดโคตรอันตรายและโคตรบ้าคลั่งไปอยู่ลีกไหน คุมทีมไหน ก็สุดสุดทุกทางจริงๆกับชายคนนี้ นี่คือผู้จัดการทีมหนึ่งในดวงใจเบนซ์เทพบอลด้วย ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดหัวใจ แล้วคอมเมนต์มาบอกเบนซ์กันหน่อยนะครับว่า มันบ้าคลั่ง มันร้อนแรง แล้วสุดขนาดไหน กับชายที่มีชื่อว่าโชเซ่ มูรินโญ่ The Special One